สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไดอารี่ของผมอีกรอบนะครับผม ไม่ได้เจอกันนานครับผมไปออกบูธขายไก่มาครับที่ Paradise Park นะครับผมวันนี้เสร็จจากออกบูธก็ ทำงานตามปกติครับผม ก็คือว่าวันนี้จะไปถ่ายโปสเตอร์ซีรีส์นะครับผมโอเคเขานัดผม9โมงนี่9โมง6นาทีแล้ว <laughs> ผมนี่แม่งมนุษย์สายจริงๆว่ะ โอเคอีก26นาทีถึงครับแต่ไปไม่ไกลมากครับใกล้ๆกับ แยกเกษตรครับผมก็ก่อนถึงแยกเกษตรนิดนึงอยู่เส้นถนนพหลโยธินนี่แหละครับผม โอเคเดี๋ยวเจอกันระหว่างทางครับ รถเยอะจังเลย คิดถึงมอเตอร์ไซค์มากเลยครับผมทุกคนวันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นกล้องติดหมวกนะครับผมเพราะว่า วันนี้รีบครับผมใส่ห้อยคอมันจะพลุงพลังนะครับเลยเอาแบบ ง่ายๆครับผมติดหมวกกันน็อกมานะครับ อาจจะเวียนหัวหน่อยนึงนะครับผม <laughs> ขี่ในเมืองมันหันซ้ายหันขวาเยอะนะครับผม โอ้ยติดอะไรกันวะเนี่ย โอ้โหแม่เจ้ามันคืออะไรวะเนี่ย ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย หรือว่าติดแค่รถบรรทุก โอเค หลุดอ๋อมีรถเสียอยู่หนึ่งคันครับผมข้างทางทางซ้ายมือครับ ทุกคนมีใครไปงานมอเตอร์โชว์มาแล้วบ้างครับผม <laughs> โดนกันไปกี่คันครับ ผมนี่ จากที่เคยคุยให้ฟังแล้วผมแม่งชัดเจนแล้วนะครับผมแม่ง คลาสสิก แล้วครับผม <laughs> ชัดเจนรู้ตัวเองแล้วว่าตัวเองชอบคลาสสิกนะครับ รถอะไรใหม่ๆ modern มา ชอบนะแต่ว่าไม่ได้คิดที่จะครอบครองครับผมไม่ได้คิดที่จะเป็นเจ้าของ อย่าง R1300 RT อ่ะโอ้โหโคตรเฟี้ยวเนาะ มีหลายคนได้ขี่แล้วนะครับผมก็ได้อ่านของต้นด้วยนะครับแล้วก็อ่านของเจม ก็ดีผมก็เชื่อว่ามันดีตามนั้นแหละนะครับ ด้วยความที่เป็น BM นะครับผม เป็นรถที่ น่าเชื่อใจที่สุดแล้วสำหรับผมนะครับ BM แต่ว่า ผมก็ชอบคลาสสิกนั่นแหละนะครับผมคือรถใหญ่ที่จะซื้อคันต่อไปก็ คลาสสิกแน่นอนครับ โดยที่ไม่ได้สนใจด้วยนะว่าเอ้ยขี่เดินทางแม่งเหนื่อยชนลมอะไรนู่นนี่นั่นไม่สนเลยครับเอาที่ชอบครับ ขี่เดินทางก็เดี๋ยวว่ากันครับ <laughs> มันมีวิธีไปของมันได้อยู่นะครับ <coughs> อยู่ถนนพหลโยธินแล้วครับผม ก็ ใช่ช่วงอากาศหนาวใครได้ขี่มอเตอร์ไซค์บ้างโอ้ผมโคตรอิจฉาเลยช่วงที่อากาศหนาวผมแม่งไม่ได้แตะมอเตอร์ไซค์เลย โอ้โคตรเศร้าเลยอะ ซึ่งวันนี้ได้ขี่แต่แม่งก็ไม่หนาวไงไม่เย็นไม่อะไรเลย <laughs> แค่ไม่ร้อนเฉยๆโหเสียดายมากเลยอ่ะมันเป็นช่วงที่แบบน่าขี่มอเตอร์ไซค์สุดๆเลยแต่ก็ ไม่ได้ขี่ครับผม เศร้าใจนะครับ โอเควันนี้ก็ผมไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ไปถ่ายโปสเตอร์อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับเส้นนี้แหละนะครับถนนพหลโยธินแล้วก็ ทำธุระนู่นนี่นั่นนิดหน่อยครับผมแล้วก็ หมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็จะไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์อีกนะครับเพราะว่าผมมีเล่นคอนเสิร์ต B-Day นะครับ ใครมีบัตรแล้วก็เจอกันที่คอนเสิร์ตเลยนะครับ5 6 7 8ครับผม4วันติดนะครับ ที่ Impact นะครับผม โอเคหลังจากคอนเสิร์ต B-Day ก็มีอีก เล่นดนตรีอีก2ที่นะครับก็เป็นโซอัตซิกวันที่13เล่นที่วันแบงคอกนะครับเป็นร้านของเบียร์ช้างนะครับอยู่ที่วันแบงคอก นะครับผมแล้วก็สายลมบางปูครับผมเล่นวงรีวายวันที่14ครับผม โอ้เป็นเดือนที่เล่นดนตรีได้โคตรเยอะเลยครับผมสนุกแน่นอน <coughs> รถแรงๆนี่เวลาเขาออกมาเขาก็ไปปูดปูดเลยนะ <laughs> แบบฟอร์ซ่าคันนี้นะ สมัยก่อนผมขี่ฟอร์ซ่าก็แบบนี้แหละครับ ก็เป็นรถที่ดีนะฟอร์ซ่าเอาจริงๆคือด้วยการจากการที่ผมเคยขี่นะผมรู้สึกเลยว่าแบบ Engine Brake ของ Forza เนี่ยดีกว่าของ Yamaha นะครับ ดีกว่าของ X-Max เพราะ X-Max เนี่ยผมเคยขี่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหม ขี่บนเขาก็ขี่นะครับแต่ว่า ไม่รู้สึกเลยว่าEngine Brake มันเยอะนะครับผม ก็ นั่นแหละครับไม่รู้สึกว่ามันเยอะ Honda มีเยอะกว่า Forza มี Engine Brake เยอะกว่านะครับ โทษทีเมื่อกี้เงียบไปกำลังมุดอยู่ครับผม <laughs> กำลังเดาใจพี่ๆร่วมถนนอยู่ว่าเขาจะเอายังไงนะครับ เส้นนี้ไฟแดงเยอะดีจริงๆเลยนะครับ ทุกคนครับผมรถที่ผมจะเลือกคันต่อไปเป็นคลาสสิก เต็มตัวเลยนะครับ <laughs> ผมรู้ตัวเองแล้วครับรู้แบบแจ่มแจ้งแบบ ชัดเจนในหัวมากว่าผมแม่งชอบคลาสสิกครับแล้วผมก็เป็นสายคลาสสิกจริงๆครับผม รถperformance ชอบนะครับแต่ว่าผมชอบคลาสสิกมากกว่า ซึ่งแลกมาด้วยมันก็ไม่ได้มี performance เยอะเหมือนรถที่เป็น performance เพราะมันคือรถคลาสสิก <laughs> แต่ผมพอใจแค่นั้นครับผม หาตัวเองเจอสักทีครับผม ต้องขอบคุณ ญี่ปุ่นมากเลยครับที่ผมไปแล้วผมได้เห็น อะไรหลายๆอย่างจากคนญี่ปุ่นนะครับมันทำให้ ผมแบบ รู้เลยว่าแบบอ๋อเฮีย ความเป็นตัวเองของเขานี่แบบโคตรแข็งแรงนะครับของคนญี่ปุ่นซึ่งมันส่งต่อมาถึงผมด้วยนะครับ นั่นแหละครับ ก็ น่าจะเป็นไม่ใช่น่าจะก็จะเป็นคลาสสิกนี่แหละครับแต่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวว่ากันนะครับ ซึ่งผมก็มีในใจไว้แล้วล่ะแล้วก็ 90% แล้วด้วยก็คือคันนี้แหละนะครับผมอาจจะได้มา ทดสอบ ขี่เล่นๆแบบผมแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูด้วยเหมือนกันนะครับก่อนที่จะได้ซื้อนะครับผม เดี๋ยวก็ อัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับผม อุโมงค์สวยดีเชียวโอ้ยอีก3 กิโลกว่าถึงแล้วโอ้ย <laughs> ก็ยังชั่วหน่อย แต่ผมก็รู้แหละว่าเขาก็คงเลทเหมือนกันแหละนะครับกองนะครับมันถ่ายโปสเตอร์นะครับมันเวลามันจะไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ก็ ไม่อยากเลทไงแต่ผมมาตื่นสายเองครับ <laughs> ตั้งนาฬิกาตั้งโทรศัพท์ไว้7 โมง แล้วผมก็กดเลื่อนมันไปเรื่อยๆครับมาตื่นอีกทีเกือบ8 โมงถุย <laughs> โอเคนี่ใกล้ถึงแล้ว ผมไม่รู้ว่าบ้านเราเดี๋ยวจะมีหนาวอีกไหมเนาะ อาจจะมีแหละเนาะมันคงไม่ได้จบแค่นี้หรอกเนาะเดี๋ยวมันก็คงมีเย็นขึ้นมาอีกนะครับ ก็ขอให้มีเถอะนะครับจะได้ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผม เดี๋ยวช่วงนี้ครับหลังจากจบคอนเสิร์ต B-Day แล้วก็จบ การเล่นดนตรีของผมคราวนี้นะครับผมก็ น่าจะช่วงหลังวันที่14ไปแล้วนะครับน่าจะ ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เยอะขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วนะครับก็ อาจจะได้ รถคลาสสิกคันนี้มาทดสอบมาขี่ให้ทุกคนได้ดู ก่อนนะครับแล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขี่เขาไปไหนแต่ผมก็คิดไว้ในใจแล้วแหละว่าผมจะกะจะเก็บเขาไว้ไป อยุธยาที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าผมจะไปที่วัดวัดหนึ่งที่อยุธยานะครับ ก็อาจจะขี่คันนี้ไปไม่รู้ว่าจังหวะเวลามันได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ขี่พี่แรมของผมคันนี้นี่แหละครับไป แล้วตอนนี้ตั้ง preload โช้คหน้ากลับมาที่3อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับอยู่ระดับตรงกลางนะครับเป็นค่า standard ซึ่งขี่แล้วผมไม่ชอบแล้วครับ <laughs> มันนิ่มไปครับมันนิ่มไปมันย้วยไปนิดนึงครับผม เดี๋ยวเอากลับมาที่4อย่างเดิมดีกว่ามันอาจจะกระด้างขึ้นมานิดนึงแต่ว่าขี่แล้วมั่นใจกว่าอันนี้ขี่แล้วไม่ค่อยมั่นใจครับ มันยุบเยอะเกินไปแล้วก็ผมว่ามันไม่ balance กับข้างหลังซึ่งข้างหลังผมตั้งไว้แข็งสุดเนาะ แล้วพอข้างหน้ามันนิ่มมันก็เลยกลายเป็นแบบ หน้าหลังมันไม่สัมพันธ์กันครับ ทำให้ขี่แล้วแบบเหวอเหวอครับผม เดี๋ยว ถ่ายโปสเตอร์เสร็จถ้าไม่ลืมผมก็จะปรับกลับมาเป็นที่4แล้ว แต่ชอบลืมทุกทีอ่ะพอเสร็จงานปุ๊บก็ขึ้นรถขี่เลยแล้วก็ลืมปรับ ประจำครับผม โอเคอีก900เมตรถึงแล้วนะครับ โอเคถึงแล้ว โอ้ Royal Enfield โอ้ฮิมาลายันเท่ป่ะโคตรเท่เลยนะ สวัสดีพี่ จำไม่ได้อีกแล้ว <laughs> โอ้โหเท่นะฮิมาลายัน ผมมาที่นี่ครั้งสุดท้ายทุกคนรู้ไหมผมขี่คันไหนมาผมจำแม่นเลย ผมขี่ T120 มาครับของผม แล้วก็จอดตรงนี้นี่แหละ <laughs> ที่ถ่ายเราอยู่ข้างในนู้นนะครับ อันนี้400หรือ450วะ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันขากลับ โอเคครับผมเสร็จแล้ว โอ้4 โมงกว่า ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเสร็จเร็วนะ ไม่เร็ว <laughs> กลายเป็น4 โมงกว่าเฉยเลยครับผม เอ๊ะไปเดี๋ยวเราไป ผมไปตัดผมต่อครับ ขอปลดกระดุมเสื้อเม็ดหนึ่ง โอ้ยลืมติดกระดุมแขนเสื้อ <laughs> เดี๋ยวนี้เนาะ ก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เนาะคือผมก็เจอหลายคันนะครับแบบอย่างเนี้ย ออกมาแบบเราวิ่งมาทางตรงเขาเพิ่งถอยออกมาเมื่อกี้อย่างที่เห็น แล้วแทนที่ก็มารยาทเนาะก็จะแบบ รอเราสักนิดหนึ่งให้เราผ่านไปก่อน แต่ก็ไม่รอกันนะครับผม <laughs> คนมารยาทดีๆก็มีเยอะครับ คนไม่มีมารยาทก็มีเยอะครับผม บ่นอีกแล้วบ่นอีกแล้ว ลืมติดกระดุมแขนเสื้อ แต่ใส่ถุงมือติดนี่แม่งติดยากมากเลย โอ้กูต้องถอดถุงมืออยู่ดีแล้ววะ ตอนนี้อยู่ซอยพหลโยธินอะไรก็ไม่รู้42พหลโยธิน42ครับ ซีรีส์เรื่องนี้ on ในแอปพลิเคชันครับเป็น on ใน VTV ครับผม เริ่ม29มกราครับปีหน้า on air วันแรกนะครับ ในแอปพลิเคชันครับ นี่หลังจากที่ผมทำเลสิกนี่ผมก็ไปตัดแว่นใหม่มาแล้วนะครับหมอก็ แนะนำให้ไปตัดครับเพราะว่าตอนกลางคืนอ่ะมันมองไม่เห็นครับผม มองเห็นแต่ว่ามันไม่ชัดครับเพราะว่า คือผม <laughs> ทำแบบ ข้างหนึ่งเป็นศูนย์ข้างหนึ่งยังสั้นอยู่นะครับคือตาข้างขวาผมยังลบอยู่175นะครับ หมายถึงยังสั้นอยู่175แต่ตาข้างซ้ายผมคือศูนย์นะครับ เพราะว่าหมอก็ทำไว้ให้แบบ คือเวลาจะอ่านหนังสือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมาใส่แว่นสายตายาวนะครับทำไว้เผื่อไว้ให้ครับ แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างโมโนอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจนะจำไม่ได้แล้ว นะครับ แหมกระจกสั้นนี่มันดีจริงๆพูดแล้วพูดอีก ซึ่งมันดีจริงๆครับผม มันไปง่ายครับ <coughs> อ๋อฮิมาลายันที่กองก็เป็นของทีมศิลปกรรมที่กองครับทีม prop ครับผม สายขี่เหมือนกันครับ ก็นั่งคุยกันเลยเมื่อกี้ <laughs> เวลาเจอคนขี่มอเตอร์ไซค์เราก็สนุกนะเราก็คุยกับเขาเราก็สนุกนะ โอ้ย ไปวิ่งพหลไปยาวๆเลยครับผม หวังว่ารถคงจะยังไม่ติดมากเนาะ ก็ผมว่าสักปีหน้า หรืออะไรประมาณนี้แหละครับผมว่าผมจะซื้อมอเตอร์ไซค์อีกคันแล้วนะครับ ก็เป็นคันใหญ่ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายหรอกครับก็แค่ใหญ่กว่านี้อ่ะ <laughs> แล้วก็เป็นคลาสสิกอย่างที่ผมบอกนะครับ <coughs> แล้วก็ ขี่เที่ยวในแบบของผมนี่แหละครับผม <coughs> โจทย์ของผมคือ ผมไม่ได้ผมชอบรถขี่สบายถูกต้องครับ ซึ่งคลาสสิกก็ขี่สบายครับแต่ว่า ผมก็ไม่ได้ ต้องการรถที่เป็นรถแบบ รถทัวริงอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมก็ยังต้องการรถแบบที่ผมชอบอยู่แต่ว่า ก็ใช้ขี่เดินทางด้วย นะครับก็ประมาณนั้นครับผมก็เดินทางในแบบของผม ขี่คลาสสิกก็เดินทางในแบบที่ รถคลาสสิกจะไปได้ครับผม ประมาณนั้นไม่ซีเรียสครับต้องแบบ ต้องเป็น touring คันใหญ่หรืออะไรไม่เอาครับ <laughs> ขี่รถที่ตัวเองชอบดีกว่าครับผม แล้วก็ขี่ในสไตล์ที่เราชอบด้วยนะครับ ซื้อรถ touring คันใหญ่ๆมาผมว่านะส่วนตัวผมนะผมก็ขี่ไม่คุ้มหรอกครับเพราะผมขี่ช้าครับผม แล้วก็ผมก็ขี่กินลมชมวิวของผมไปเรื่อยเปื่อยแหละครับ <laughs> แต่ถึงมีเงินก็ไม่เอาอยู่ดีนะ มีเงินก็ซื้อคลาสสิกอยู่ดีครับ ว่าแล้วเชียวขึ้นอุโมงค์มาต้องรถเยอะแน่ๆเลย ตรงนี้รถติดจริงๆนะติดมากๆมากๆมากๆเลยอะ เคยขับรถมาทีแบบโอ้โหเยอะ ทำไมมันติดขนาดนี้วะ <laughs> นี่ยังเบานะยังแบบขยับไหลๆกันไปนะ เจอตอนที่แบบไม่ขยับนี่โอ้ย เหนื่อยครับผม ไปเราไปเรื่อยๆครับผม ที่ช่างตัดผมผมก็ยังไม่รับโทรศัพท์ผมเลย <laughs> วันนี้เขามีคิวครับ เขาบอกเดี๋ยวเขาเสร็จเขาโทรมาแต่ว่าผมเสร็จงานแล้วไงผมก็โทรไปเขายังไม่รับ ก็อาจจะติดงานอยู่ติดลูกค้าอยู่นะครับผม ผมก็ถือวิสาสะไปก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวไปนั่งรอเอาครับ <coughs> ทุกคนเดาออกไหมว่าผมจะซื้อรถอะไร ผมยังไม่เฉลยดีกว่าให้คอมเมนต์กันมาเรื่อยๆคอมเมนต์มาผมก็จะไม่เฉลยนะครับ <laughs> เก็บไว้ก่อนครับผม เก็บไว้เป็นความลับก่อน มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกครับแค่เก็บไว้เฉยๆครับผม เก็บไว้ให้ทุกคนเดาเล่นกันครับ เดี๋ยวคลิปนี้ถ้าหารูปไทรอัมเจอเดี๋ยวจะเอามาลงหน่อยเพราะว่าวันนี้ไป ที่ที่ผมเคยขี่ไทรอัมไปนะครับ ไปแล้วก็นึกถึงเลยครับผมนึกถึงไทรอัมเลย พรวดพลาดพรวดพลาดมาก็มาอยู่ถนนลำลูกกาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะ แวะปั๊มซื้อกาแฟไป นั่งกินที่ร้านตัดผมครับผม ช่างผมเขาก็ยังไม่เสร็จครับผมแต่ว่าคุยกันแล้วผมบอกว่าเดี๋ยวผมซื้อกาแฟไปแล้วเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งรอที่ร้านละกัน นะครับ โอเค อเมซอนนี่แหละครับผม จะถ่ายอีกไหมเนาะมันก็ไม่มีอะไรนะ <laughs> ผมว่าไม่ต้องถ่ายแล้วดีกว่า โอเคผมว่า มายืนปิดคลิปตรงนี้ดีกว่าปิดคลิปดีกว่าครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวผมก็ไปตัดผมแล้วก็ เข้าบ้านแล้วนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับคลิปนี้ไร้สาระมากไม่มีอะไรเลยนะครับพูดคุยทักทายกันหลังจากที่ไม่ได้ขี่มานาน นะครับผมโอเคก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการขับขี่รถของตัวเองนะครับขับขี่ปลอดภัยในทุกเส้นทางนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ